ครับ
วันนี้วันที่ 10 นะครับ วันศุกร์ที่ 10 กันยายน 2564 นะครับ วันนี้ครูก็จะ ย้อนกลับมาเรื่องเดิมคือการบวกลบคูณหารระคนเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ ซึ่งจะมาพูดซ้ำเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ ครูจะไม่พูดถึงโจทย์ปัญหานะครับ จะเน้นเรื่องการคำนวณนะครับ เมื่อสิ้นสุดการคำนวณเรื่อง บวกลบคูณหารเศษส่วนจำนวนคละเนี่ยนะครูก็จะไปขึ้นเรื่องทศนิยมเลย เพื่อให้เธอมีพื้นฐานการคำนวณคณิตศาสตร์ที่ถูกต้องนะครับครูจะเน้นให้เธอคำนวณเป็นก่อน ถ้าเธอคำนวณเป็นต่อไปอุปสรรคเนี่ยก็จะลดลงแล้ว จะเหลือเพียงแค่การไปคิดเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะครับ ถ้าคำนวณได้ต่อไปมันจะเดินได้เองนะครับ แต่ถ้าเกิดเธอคำนวณไม่ได้เนี่ยยุ่งแน่นอนนะครับ ขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับทุกคน ครูจะพูดตัวอย่างเดิมเลยนะครับ พูดซ้ำๆเพื่อให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ ของเศษส่วนนะครับ นะครับ มีบางคนนะครับไลน์มาหาคุณครูส่วนตัวบอกว่าอยากให้อธิบายซ้ำนะครับ เพราะว่า จะรู้สึกว่ามันไม่แม่นยำเท่าไหร่นะก็อยากให้ครูเนี่ยพูดซ้ำ ครูจะเน้นเลยนะครับ มันถือว่าเป็นเรื่องที่ยากที่สุดแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณนะครับ เศษส่วน เน้นนะครับว่าจะต้องบวกลบคูณหารระคนเน้นนะครับ หลักการบวกลบนะครับ พูดซ้ำเลยนะครับก็คือ การบวกลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน เราบวกลบเฉพาะตัว
ตัวเศษค่ะ
เศษนะครับ ตัวส่วนเท่าเดิมนะครับ ตัวส่วนเท่าเดิม อย่างเช่น เศษ1ส่วน8บวกเศษ2ส่วน8นะครับ มันก็จะได้เศษ3ส่วน
8ค่ะ
8 นะครับ
แปดค่ะ
นะครับ มีบางคนไปส่วน16เฉยเลยนะ ต้องระวังนะครับ ต่อไปนะครับข้อ2ถ้าเกิดตัวส่วนไม่เท่ากัน เราจะบวกลบจะต้องหา
คอรนอครับคอรนอค่ะ
หาคอรนอค่ะ
คอรนอตัวส่วนนะครับ ต้องให้ส่วนมันเท่ากันนะ ยังมีหลายคนที่หาคอรนอผิดนะครับ ไปทวนคอรนอนะครับคอรนอจะต้องหารอย่างน้อย2จำนวน นะ ต่อไปข้อ3นะครับ การคูณเศษส่วน เศษคูณเศษ
ส่วนคูณส่วนค่ะ
ส่วนคูณส่วนครับ
การคูณนี่ไม่เหมือนกับการบวกลบนะครับ ตัวบนคูณตัวบนตัวล่างคูณตัวล่าง ข้อที่4ก่อนที่เราจะคูณเศษส่วนเนี่ย ความจริงแล้วเราควรที่จะ
ตัดทอนครับ
ตัดทอนเศษส่วนค่ะ
ตัดทอนเศษส่วนก่อนนะครับ ทุกคนรู้แล้วว่าตัดทอนเศษส่วนคือทำเศษส่วนในใจ คนเข้าเรียนครูรู้เลย16คนนี้เข้าใจนะครับนะแล้วเธอยิ่งถ้ามีผู้ปกครองคอยดูแลคอยแนะนำเนี่ยโอ้โห ครูว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ ต่อไปการหารเศษส่วนต่างจากการคูณนิดเดียวคือต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็น
คูณครับ
ค่ะ
หารเป็นคูณ ตัวข้างหลัง เขียนเป็น
ส่วนกลับของเศษส่วน
ส่วนกลับ
ส่วนกลับนะครับตัวข้างหลังก็คือเขียนเป็นส่วนกลับของเศษส่วนนะครับแล้วก็คูณนะครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับ โจทย์ถ้าเป็นจำนวนคละหลายคนพอเห็นจำนวนคละงงนะเราก็ทำเป็น
เศษเกินค่ะ
เศษเกิน
เศษเกินใช่ไหมครับหลายคนนะพอเห็นโจทย์เป็นจำนวนคละเนี่ยเลิกลักทำไม่ถูกแล้วทำเป็นเศษเกินไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ต่อไปข้อ7นะครับ เวลาเราคำนวณเสร็จแล้วคำตอบสุดท้ายเนี่ยอย่าเพิ่งไปตอบเลยต้องดูก่อนเศษส่วนแท้ตัวบนน้อยกว่าตัวล่างนะเราจะทำเป็นเศษส่วน
เศษส่วนอย่างต่ำ
เศษส่วนอย่างต่ำค่ะ
นะครับถ้าเศษเกินตัวบนกับตัวล่างเท่ากันเศษเกินนะครับอย่างเช่นเศษ3ส่วน3หรือตัวบนมากกว่าตัวล่างอย่างเช่นเศษ4ส่วน3นะครับ บางคนไม่รู้ว่าเอ๊ะเศษ3ส่วน3เนี่ยบนกับล่างเท่ากันมันเป็นเศษเกินนะครับนะเราจะต้องทำเป็นจำนวน
จำนวนค่ะ
จะต้องทำเป็นจำนวนคละคือจับมาหารกันนะครับพื้นฐานเศษส่วนทั้งหมด4แบบฝึกหัดย่อยนะครับครั้งแรกเลย 3.1 ครูจำได้นะครับ หลักการคำนวณนะครับก็คือจะต้องทำใน
ในวง
ในวงเล็บก่อน
วงเล็บ
เล็บค่ะ
วงเล็บก่อนนะครับวงเล็บก่อนนะถ้าไม่มีวงเล็บพอดูโจทย์ปุ๊บอ้าวไม่มีวงเล็บเลยไปเจอบวกลบคูณหารให้ทำคูณกับ
คูณกับหารค่ะ
หารก่อน
ต้องทำคูณหารก่อนบวกลบนะครับถ้าไม่มีวงเล็บนะครับนะเริ่มจากซ้ายไปขวาถ้าคูณถ้าหารมาก่อนก็ทำหารก่อน ถ้าคูณมาก่อนก็ทำ
ทำคูณ
คูณก่อนค่ะ
คูณก่อนนะครับนะพอทำคูณหารเสร็จแล้วค่อยไปทำบวกกับ
ก่อน ลบค่ะ
ลบนะครับไปทำบวกกับลบนะบวกมาก่อนทำบวกลบมาก่อนทำ
ทำลบ
ทำลบนะครับตรงนี้สำคัญนะครับของพีรพงษ์เข้ามาส่งครูเนี่ยครูบอกพีรพงษ์ว่าพีรพงษ์ดูให้ดีนะเพราะว่าพีรพงษ์ไม่ค่อยทำตามหลักที่ครูแนะนำนะครับสองหน้านี้นะครับ อ้าวคราวนี้ อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่เราจะทำต่อวันนี้คือข้อ4ถึงข้อ6นะครับวันนี้คือข้อ4ถึงข้อ6นะคาดว่าบางคนเนี่ยอาจจะกระหยิ่มยิ้มย่องแอบทำมาแล้ว ครูขอพูดตัวอย่างซ้ำนะครับในตัวอย่างที่4นะครับนะไม่ทราบว่าได้ไปลอกลงแบบฝึกหัดกันหรือยังครับ ไปลอกกันหรือยังมันอยู่ข้อ7หน้า 69นะครับนักเรียนครับอะไรที่เป็นตัวอย่างนะครับลอกไปเถอะครับลอกไปเราจะได้ดูเป็นตัวอย่างให้เข้าใจ
แล้วค่ะ
โจทย์ข้อนี้ นะครับจะมีการลบการหารการคูณนะไม่มีวงเล็บเลยดังนั้นเราต้องทำตรงไหนก่อนครับ
หารก่อนครับ
ต้องทำตรงหารก่อนนะครับบวกลบคูณหารให้ทำคูณหารก่อนหารมาก่อนคูณก็ทำหารก่อนเห็นไหมครับเห็นไหมทำหารก่อนนะอ้าวเรามาดูนะครับนักเรียน เราจะสังเกตว่าครูจะวงเล็บไปเลยว่า จะต้องทำหารก่อนนะเดี๋ยวเราจะต้องทำในวงเล็บตรงนี้ให้ได้คำตอบก่อน โดยการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็น
เศษเกินค่ะ
เศษเกินครับ
ครับเราก็จะเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินตัวนี้ก็จะได้เศษเท่าไหร่ครับ
7/4ครับ
เศษ7ส่วน4ตัวหลังตัวนี้ก็จะได้เป็นเศษ18บวก17
เศษ35/18ครับ
เศษ35ส่วน18นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนนี้ความจริงแล้วเธอจะสามารถเปลี่ยนเป็นเศษเกินไว้เลยก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าครูยังไม่เปลี่ยนเท่านั้นเอง เห็นไหมครับในวงเล็บนะครับเศษ7ส่วน4หารด้วยเศษ35ส่วน18แล้วก็คูณด้วย2เศษ7ส่วน24นักเรียนเห็นไหมครับว่า ห้ามไปสลับตำแหน่งของมันเป็นอันขาดนะครับตัวแรก3เศษ1ส่วน8ก็อยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับ2เศษ7ส่วน24ก็อยู่ข้าง
หลังครับ
หลังสุด
หลัง
ให้เห็นแล้วนะครับว่ามันสลับตำแหน่งไม่ได้นะครับมันอยู่ข้างหน้ามันก็ต้องอยู่ข้างหน้ามันอยู่หลังสุดมันก็ต้องอยู่ข้างหลังสุดห้ามไปสลับที่ของมันเป็นอันขาดตอนนี้ในวงเล็บยังไม่จบเพราะต้องเปลี่ยนหารเป็น
เป็นคูณค่ะ
คูณครับ
คูณด้วยเศษ
เศษ 10
เศษ 18ส่วน
ส่วน
ส่วน
35
5ครับ
ใช่ครับเศษ18ส่วน35นะครับเห็นไหมครับว่า3เศษ1ส่วน8เนี่ยอยู่ข้างหน้าตลอด ไม่สลับนะครับเราจะไม่สลับ หารเป็นคูณนะครับซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะตัดทอนเห็นไหมครับว่าเราใช้แม่อะไรตัดทอนเข้าไปครับ
แม่ห้า
แม่7 ครับ
ไม่ใช่แม่5นะครับเพราะว่า5ไปหาร7ไม่ได้
7ครับ
ใช้แม่7นะครับระวังการตัดทอนนะครับ7 1 7เห็นไหมครับ7 7 1 7 7 5 35เราใช้แม่7ตัดทอนนะครับแล้วก็4กับ18ใช้แม่
2ครับ
2สังเกตนะครับว่าบางคนเนี่ยพอคูณเอ๊ะทำไมได้ตัวเลขเยอะผิดปกติให้ระวังถ้าเกิดตัวเลขเยอะผิดปกติน่าจะแสดงว่าเราตัดทอนเศษส่วนอาจจะตัดไม่ครบนะครับทำให้เลขเวลาคูณแล้วมันเยอะนะครับ คูณด้วย2เศษ7ส่วน24นะครับทุกคนรู้จักตัดทอนแล้วดังนั้นในวงเล็บก็จะได้ คูณกันแล้วก็จะได้เศษ
เศษ 9ส่วน10ค่ะ
9ส่วน10นะครับทุกคนในวงเล็บจะได้เศษ9ส่วน10ตอนนี้ครูได้เปลี่ยน3เศษ1ส่วน8แล้ว ให้เป็นเศษเท่าไหร่ครับ
เศษ25ส่วน 8
25ส่วน 8ครับ
ค่ะ
ทุกคนทำจำนวนค่าเป็นเศษเกินเป็นนะครับผมลบนะครับเครื่องหมายลบเห็นนะครับเครื่องหมายลบลบด้วยเศษ9ส่วน10ในวงเล็บได้เศษ9ส่วน10แล้วก็ตามด้วยคูณนะครับลบกับคูณไม่มีวงเล็บนะครับลบกับคูณทำตรงไหนก่อนครับ
คูณค่ะ
ต้องทำคูณก่อนต้องทำคูณก่อนเห็นไหมครับครูเน้นเลยว่าลบกับคูณต้องทำคูณก่อนนะ
คูณค่ะ
ก็ตัดทอนตัดทอนตัวไหน
9กับ24ครับ
ใช้แม่อะไรครับใช้แม่อะไร
แม่3ครับ
แม่3 3 3 9 3
3 8 24
3 8 24โอเคนะแล้ว55กับ10ตัดทอนได้ไหม
38ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ใช้แม่อะไรครับ
ได้ค่ะ
แม่ห้า
แม่ 10ค่ะ
แม่
แม่10ไม่ได้หรอกครับต้องแม่ 5
ห้า ห้าแม่ห้าครับ
แม่ห้า
ค่ะ
5 2 10 5
50
51
5 11เป็น55ครับ
ครับผมโอเคนะครับ3 3 9 3 8 24ใช้แม่3 5 2 10 51เป็น55ใช้แม่5นะครับนะ โอเคนะครับดังนั้นในวงเล็บก็จะได้เศษ30
เศษ33ส่วน
ส่วน
เศษ33ส่วน16ค่ะ
ส่วน16นะครับลบกันได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับ
ลบไม่ได้ดังนั้นต้องทำส่วนให้มัน
เท่า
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 กันค่ะ
กันครับ
กันค่ะ
เท่ากันนะครับการลบต้องทำส่วนให้เท่ากันนะครับคอรนอก็คือเท่าไหร่ครับ
สองครับ
คอรนอ2เหรอ ส่วนเป็น8กับ16เรารู้เลยว่าคอรนอก็คือ
16ครับ
คอรนอคือ16นะครับข้อสังเกตทำไมถึงรู้ว่าส่วนต้องเป็น16นักเรียนครับมีแค่8กับ16ใช่ไหมนะแล้วเราก็มองเห็นว่า8เนี่ยสามารถทำให้เป็น
16ได้ครับ
16ได้เห็นไหมครับคอรนอคือ16แน่นอนเลยเพราะว่ามีกันอยู่แค่2ตัวนะครับมีอยู่แค่2จำนวนเท่านั้น8นี่ทำเป็น16ได้โดยการคูณด้วย
สองครับ
สอง
2นะครับทั้งเศษและ
ส่วนครับ
ส่วนค่ะ
ส่วนนะครับ เห็นไหมครับ8ก็ต้องคูณด้วย2แต่ต้องคูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้เศษ50ส่วน
10ส่วน
ส่วน 16
16ครับ
16นะครับ
ค่ะ
นำมาลบกันได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับนักเรียนครูจะขีดเธอต้องระวังเรื่องการขีดเส้นนะครับ ขีดเส้นขั้นเศษส่วนบางคนเนี่ยโอ้โหเนี่ยบรรทัดเนี้ยขีดทะลุไปเลยทะลุไม่ได้นะครับขีดได้เฉพาะตรงเศษส่วนของมันเท่านั้นแล้วก็เครื่องหมายลบขั้นกลางหรือบวกขั้นกลางนะครับห้ามไปขีดหลายคนเนี่ยชอบขีดทะลุนะไม่รู้ว่าขี้เกียจหรือเปล่านะนักเรียนครับลบแล้วได้เท่าไหร่ครับเศษ
เศษ17ส่วน 16ค่ะ
17 ส่วน16ครับ
ซึ่งเป็นเศษส่วนชนิดใดครับ
เศษเกินค่ะ
เกินค่ะ
เกินครับ
เศษเกินเราก็จะทำเป็น
จำนวนคละค่ะ
จำนวนคละนะครับได้เท่าไหร่ครับ
1 เศษ 1 ส่วน 16ค่ะ
1 เศษ 1 ส่วน 16 ค่ะ
1 เศษ 1 ส่วน 16 เก่งมากครับคือ1เศษ1นั่นเองนะครับ1เศษ1นะส่วนก็คือ16นะครับส่วนคือส่วนของมันนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูว่า ในตัวอย่างที่5นะครับ ดูต่อเลยนะครับอันนี้ก็คือมาจากข้อ8หน้า70นะครับ40เป็นจำนวนนับถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษ40
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งครับ
ส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมีบวกมีลบมีหารนะครับไม่มีวงเล็บทำที่ไหนก่อน
ทำหารก่อนค่ะ
ต้องทำหารก่อนเห็นไหมครับหลักการนะครับพีรพลไม่ทราบว่าวันนี้เข้ามาเรียนไหมเอ่ยนะครับ
หารครับ
บวกลบหารไม่มีวงเล็บทำหารก่อนนะ บางคนเนี่ยเริ่มว่าเอาจากข้างหน้ามาเลยไม่ใช่นะครับเขามีหลักการคำนวณอยู่ นะครับครูวงเล็บให้ดูเลยว่าเดี๋ยวเราจะทำตรงหารก่อนเศษ40ส่วนหนึ่งนะ ก็ เห็นไหมครับนักเรียนตำแหน่งไม่เปลี่ยนนะครับตำแหน่งไม่เปลี่ยนยังต้องลอกมานะครับนะแล้วก็ลบ
เอาแบบนี้เอาไว้เป็นขอบก่อน
นะครับ เศษ 25ส่วน24เครื่องหมายหารต้องเปลี่ยนเป็น
จำไว้
คูณค่ะ
คูณใช่ไหมครับ หารเปลี่ยนเป็นคูณจากเศษ40ส่วน1ก็เลยกลายเป็นเศษ
หนึ่งส่วน
หนึ่ง
เศษ
สี่
ส่วนสี่สิบครับ
1 ส่วน 40 ค่ะ
เศษ 1ส่วน40เห็นไหมครับมันกลับนะครับกลับจากเศษ40ส่วน1เป็นเศษ1ส่วน40นะครับ ไม่งงนะตรงนี้ไม่งงนะต่อไปแล้วก็ตัดทอนตัวไหนครับคูณเนี่ยตัดทอนตัวไหนเอ่ย
25กับ 40
25 40ครับ
25กับ40ใช้แม่อะไรครับ
ห้าครับ
ใช้แม่5นะครับ5 5 25 5
5 8 40
ห้าแปด
5 8 40ตอนนี้มีตัวไหนตัดทอนได้อีกไหมเอ่ย
ค่ะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะครับมาบรรทัดต่อไปเลยนะครับ ดอกจันนะครับที่บรรทัดนี้นะครับครูดอกจันไว้นะครับเดี๋ยวครูจะบอกว่าตรงดอกจันเนี่ยสามารถแยกทำได้2แบบเพราะว่าตอนนี้มีแค่บวกกับอะไรแล้ว
ลบครับ
ค่ะ
บวกกับลบนะครับ ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วนะครับว่าวงเล็บข้างหลังคือเศษ5ส่วน100
92
192ค่ะ
เศษ5ส่วน192นักเรียนครับบวกกับลบทำอันไหนก่อน
ทำข้างหน้าก่อนครับ
ใช่ครับบวกลบคู่กันใครอยู่ข้างหน้าก็ให้ทำตัวที่อยู่ข้างหน้าก่อนนะครับเหมือนคูณกับหาร
โอ้โห เขาล็อกคมคลิกเลยอ่ะ
นะครับคูณกับหารอยู่ด้วยกัน ก็ใครอยู่ข้างหน้าก็ทำตัวนั้นก่อนเห็นไหมครับว่า
ไม่ตก
คูณกับหารคู่กันบวกกับลบคู่กันใครอยู่ข้างหน้าทำตัวนั้นก่อนนะตอนนี้เราจะต้องเปลี่ยน3เศษ1ส่วน6กับ2เศษ5ส่วน12ให้เป็น เปลี่ยนให้เป็น
เศษเกินครับ
เศษเกินค่ะ
เศษเกินนะครับตัวแรกได้เศษ
9ส่วน6ค่ะ
19ส่วน6ตัวที่2ได้เท่าไหร่ครับ
29 ส่วน 12ค่ะ
เศษ29ส่วน12เก่งจังเลยเสียงใครนอนะเรามาดูนะครับเห็นไหม ตามตำแหน่งเลยนะครับนะอย่าสลับตำแหน่งนะครูนี่ย้ำหลายครั้งแล้วพวกเราเนี่ยเด็กๆเนี่ยชอบสลับตำแหน่งนะ ตอนนี้ทุกคนก็จะสังเกตว่าบวกกับลบนะตัวส่วนเป็นยังไงมันเท่ากันไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เท่ากันเลย
ไม่ค่ะ
นะมีบางคนบอกครูว่าเราจะต้องไปหา
คอรนอครับ
คอรนอนะครับ การบวกลบต้องหาคอรนอตัวส่วนให้ส่วนมันเท่ากันใช่ไหมแต่บางคนว่าโอ้โหครูครับแล้วผมจะรอดเหรอเนี่ยเพราะว่ามันมี192อยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเธอมองดูให้ดีข้อนี้คอรนอก็คือเท่าไหร่เลยครับ ดูไหม คอรนอของข้อนี้ คือ
12เดียวครับ
16 ค่ะ
ไม่ครับ192นั่นเองนะเธอไปหารดูได้เลยครับคอรนอ3จำนวน6 12 192คอรนอต้องหารได้อย่างน้อย2ตัวใช่ไหมต้องหารได้อย่างน้อย2ตัวแต่ที่สำคัญคือเวลาเธอจะใช้ตั้งหารหาคอรนอเธอต้องหารให้ได้ทั้งหมดทุกตัวก่อน ยกเว้นว่ามันหารไม่ได้ทุกตัวเธอค่อยไปหาให้ได้หารให้ได้2ตัว นี่ตรงนี้เป็นจุดเน้นย้ำนะครับ แล้วข้อนี้ทำไมถึงรู้ว่าเป็น192ก็เพราะว่า6สามารถไปคูณกับทายสิครับว่าคูณกับอะไร6สามารถคูณกับจำนวนหนึ่งแล้วสามารถได้192ครับ
32
32ค่ะ
ถูกต้องครับแล้ว12ล่ะเธอว่าคูณกับจำนวนใด
16ค่ะ
6 ค่ะ
เก่งมากครับเห็นไหมครับ6คูณกับ32นะครับทั้งเศษและส่วน12คูณกับ16ทั้งเศษแ
ส่วนค่ะ
ละส่วน
ส่วนครับ
เห็นไหมครับว่า192เนี่ยมันมากที่สุดเลยแต่2จำนวนนี้ที่น้อยสามารถทำให้เท่ากับมันได้ ถ้า2จำนวนนี้สามารถทำให้เท่ากับมันได้ไม่แปลกครับที่192จะเป็นคอร
นอครับ
นนะครับอันนี้คือข้อสังเกตบางทีเธอเห็นเศษ1ส่วน4บวกกับเศษ5ส่วน8คอรนอก็คือ8เพราะว่า4ทำเป็น8ได้ ใช่ไหมครับนะตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่า
ครับ
ดูนะครับถ้าคูณเดี๋ยวครูให้ดูเลย19คูณ32นะครับ เรามาดูนะครับ19คูณ32นะครับมันจะได้608นะครับ นะ29คูณ16ได้400 เท่าไหร่ครับ
464ค่ะ
464
464นะครับแล้วก็ลบด้วย5แล้วก็ลบด้วย5นะครับนักเรียนครับเอามาบวกนะครับแล้วก็ลบด้วย5สุดท้ายจะได้เศษ 1,067 เป็นไงครับนักเรียนจำนวนเยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะค่ะ
จำนวนเยอะนะครับปัญหาก็คือเนี่ยถ้าจำนวนคละเนี่ยตัวเลขมันค่อนข้างเยอะเวลาคำนวณมามันจะเยอะอย่างนี้เลยนะครับเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นพันนะครับนี่คือปัญหาเป็นเศษส่วนชนิดใดครับ
เศษ
เศษเกิน
เศษ
เกิน
ครับ
หก
ค่ะ
เศษเกินทำเป็น
จำนวนค่ะ
จำนวนคละค่ะ
จำนวนครับ
จำนวนคละ ได้เท่าไหร่ครับ <laughs> ได้เท่าไหร่ครับ ไหวไหมเอ่ย บอกว่าหนูต้องคิดนานหน่อยค่ะครูเอา 1,067 ตั้งนะ แล้วก็หารด้วยแม่192ใช่ไหมครับ นะ ไม่เป็นไรลูกได้เท่าไหร่นะ
ห้า ครูผมรู้แล้วครับ
6บางคนบอกได้ประมาณ 5บางคนบอกได้ประมาณ6
ห้า ห้าเศษ107ส่วน192
5เศษ107ส่วน192แม่เธอนี่เก่งจริงๆนะรวดเร็วครับใช้ได้นะครับนักเรียนครับตรงนี้ก็จะยากหน่อยเพราะว่าจำนวนมันมากใช่ไหมครับต้องใช้ 1067 หารด้วยสูตรคูณแม่192นะครับมันก็จะได้5เศษ107ส่วน192นะ1เศษ107ส่วน192นะครับนักเรียนตรงนี้เป็นเศษส่วนแท้แล้วปกติเราจะต้องทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่าง
อย่างต่ำ
ต่ำครับ
อย่างต่ำ
ค่ะ
ต่ำแต่เธอรู้ไหมว่าทำไมครูถึงรู้ว่า
ค่ะ
มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้ว เพราะ107เธอหาจำนวนที่มันหาร107สิครับมีจำนวนไหนที่หาร107ได้ไหม
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีจำนวนไหนหาร107ได้แสดงว่ามันจบแล้วครับนักเรียนไม่มีจำนวนไหนแล้วมันก็จะได้เศษ107ส่วน192แบบนี้แหละนะไม่ต้องตัดทอนเศษส่วนนะครับ
เมื่อวานไม่มีเรียน
ต่อไปนะครับสุดท้ายแล้วนะ ดูนะครับเมื่อกี้ตรงนี้นะครับตรงดอกจัน ของโจทย์ข้อนี้
เมื่อวานไม่ได้เรียน
บวกลบเราสามารถแยกส่วนที่เป็นจำนวนนับกับส่วนที่เป็นเศษส่วน
ทำแล้ว
แท้ใช่ไหมครับแยกออกเป็น2ส่วนเอา3กับ2มาทำไมครับ
บวกกัน
บวก
เอา3กับ2มาบวกกันนะครับ เห็นไหมครับ3กับ2มาบวกกันแล้วก็เศษส่วนแท้เศษ1ส่วน6บวกกับเศษ
อันนี้แค่วิชาสอน
เศษ5ส่วน2 12
แล้วก็ ลบด้วยเศษ5ส่วน
ส่วน192ค่ะ
112
นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ส่วนจำนวนนับอยู่นี่ส่วนเศษส่วนแท้อยู่ตรงนี้อย่าลืมเครื่องหมายเชื่อมตรงกลางต้องเป็นเครื่องหมาย
บวก
บวกค่ะ
บวก เชื่อมตรงกลางนะครับของจำนวนคละคือเครื่องหมายบวกนั่นเองที่เชื่อมอยู่นะครับ3บวก2ได้
ห้า
5 นะ
5 ค่ะ
ห้าครับ
ครับ เครื่องหมายบวกเชื่อมไว้นะเครื่องหมายบวกเชื่อมไว้ตรงนี้ส่วนไม่เท่ากันแต่เรารู้แล้วว่าคอรนอคือเท่าไหร่ครับ
192
192
คือ 192นั่นเองนะครับนะ
192
ดูนะครับเห็นไหมครับเป็นยังไงครับนักเรียนดูตรงที่เป็นเศษส่วนแท้นะครับจำนวนเป็นยังไงน้อยลงไหมน้อยลงไหม
น้อยลงค่ะ
เวลาคูณน้อยลงเห็นเลยนะดูนะครับ ตรงนี้ได้เศษ32นะตรงนี้5คูณ16ก็ได้เศษ
80
80นะครับ
10 ส่วน192ครับ
นะครับส่วน192ทุกตัวส่วนเป็น192หมดแล้วตัวเลขมันน้อยอะมันง่ายก็คือ32บวก80 32บวก80ได้เท่าไหร่ครับ
112ค่ะ
112 112ลบ5ก็เป็น
107
107เห็นไหมครับนักเรียนว่าถ้าเราแยกในส่วนที่เป็นจำนวนคละกับเศษส่วนแท้เนี่ยจะทำให้จำนวนมันเป็นยังไงครับ
8
น้อยลงครับ
น้อยลงเห็นเลยนะครับน้อยลงแล้วเสร็จแล้วตรงนี้มันเป็นเศษส่วนแท้ซึ่งเรา
น้อยลง
ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไม่ได้แล้วนะครับเราก็จับมันรวมกันเอาเครื่องหมายบวกออกไป เสร็จ เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นมันสำคัญนะครับว่าเธอจะเลือกแล้วถ้าเกิดเธอจะคำนวณตัวเลขเยอะๆก็จะลำบากนิดนึงนะครับ โอเคทุกคนนะครับเราสรุปความรู้ได้แล้วนะครับความรู้เนี่ยมันจะมาจากสิ่งที่เธอได้ฝึกมานั่นเองนะครับ นะครับก็คือวันนี้เราจะทำข้อ4ถึงข้อ
6 ค่ะ
6 ค่ะ
หกครับ
ครับผมเอาละมีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับตอนนี้ จะถามอะไรอีกไหมลูก จะถามอะไรไหมครับ ฮะ มีอะไรจะถามไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี แต่ว่าพวกเราส่วนใหญ่นี่ทำได้ทุกคนนะ โอเคครับงั้นวันนี้คุณครูก็จะไม่รบกวนเวลาพวกเราแล้วนะครับขอจบการเรียนการสอนอาทิตย์หน้าขึ้นเรื่องอะไรครับ อาทิตย์หน้า
ทศนิยม
ติดตามให้ได้นะครับครูบอกไว้เลยว่าการเรียนออนไลน์มันลำบากมากเวลาก็จำกัดดังนั้นครูก็จะเน้นสอนคำนวณให้เธอดีที่สุดนะครับอาทิตย์หน้าครูจะเน้นสอนเรื่องคำนวณทศนิยมนะครับขอให้ติดตามกันต่อไปทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 ครับ
ครับ
สวัสดีครับ